สื่อเผย โด้ เตรียมหวนร่วมพิธีบัลลงดอร์ให้กำลังใจ คาริม Le Parisien สื่อจากฝรั่งเศส รายงานว่า คริสติอาโน่ โรนัลโด จะกลับมาเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลบัลลงดอร์ประจำปีนี้ เพราะต้องการสนับสนุนอดีตเพื่อนร่วมทีม อย่างคาริมเบนเซม่า โรนัลโดไม่เคยเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลบัลลงดอร์อีกเลย นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่เขาเป็นผู้ชนะ ถึงแม้ว่าจะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมาโดยตลอด ในปีนี้โรนัลโดได้รับการเสนอชื่ออีกครั้ง ภายหลังทำผลงานยิง ยี่สิบสี่ ประตูจาก สามสิบแปด นัดกับปีศาจแดง เมื่อซีซั่นก่อน พิธีมอบบัลลงดอร์จะมีขึ้นในวันจันทร์หน้า และรายงานอ้างว่า โรนัลโดจะกลับมาเข้าร่วมงานนี้อีกครั้ง เพราะต้องการเห็นเบนเซม่าชูรางวัลลูกบอลทองคำ เบนเซม่าเป็นเต็งจ๋าที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ จากการสวมปลอกแขนกัปตัน ยิง สี่สิบสี่ ประตูจาก สี่สิบหก นัด ช่วยให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าและแชมเปี้ยนส์ลีก โรนัลโดเคยเล่นกับเบนเซม่าเป็นเวลา เก้า ปี ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิว และกลายเป็นเพื่อนสนิทกันระหว่างช่วงเวลาดังกล่าว